ร้องไห้กับเดือน ร้องทุกวันอยู่แล้วครับเพราะว่าผมเข้าห้องมืดตลอด ขอบคุณครับ สัญญาเมื่อสายันแต่เหลือร้อยเดียวแล้วได้หนูจัดให้ได้จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสา ยัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผ่านทำไรใกล้กัน จนตะวันตกดิน สำเนียงได้ยิน ไม่เล่น รินรักสิ้นดินฟ้า แต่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 เอาเถอะครับแต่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  เอาแต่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  ครับแหม เป็นต้องลองหรือหนูเป็นใครกันไม่รู้ขอบคุณครับเก็บแรงไว้ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ค่อยๆหอบกันไปทีละคนสองคนนะครับ อ่ะรักเก่าข้างกองฟางครับมาจัดเลยครับ